แม่คะ เย็นนี้หนูไม่มีเรียนพิเศษอะถ้าโรงเรียนเลิกเดี๋ยวหนูจะรีบกลับมาช่วยดูแลลุงนะ
ตั้งใจเรียนนะ
ค่ะ บ๊ายบายลุง
พี่ ถึงแม้ว่าพี่จะไม่มีลูกไม่มีเมียเนี่ย แต่น้องสาวคนนี้แล้วก็หลาน จะดูแลพี่เองนะ ไม่ต้องห่วงนะ
พี่คะ ทำอะไรอ่ะ
ก็บ้านหลังนี้ ไม่ได้จ่ายค่าไฟมา2 เดือนแล้วครับผมก็เลยต้องมาตัดไฟแล้วก็ยกหม้อแปลงตามหน้าที่ครับ
พี่คะอย่าเพิ่งตัดนะคะ คือว่าลุงของหนูที่เป็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะค่ะเขาไม่มีคนดูแลแล้วก็อยู่คนเดียวด้วยหนูกับแม่ต้องผลัดกันมาดูแลแกอะ อีกอย่างหนึ่งบ้านหลังนี้ไม่เคยต้องเสียค่าไฟเลยนะคะ ก็เลยน่าจะลืมจ่ายอะค่ะ
ไม่ได้อะน้องคือพี่ทำตามหน้าที่จริงๆอะแล้วก็ไอ้เรื่องนี้พี่ต้องไปรายงานเจ้านายพี่ด้วย
แป๊บนึงนะคะ แม่คะ แม่ ออกมานี่หน่อย
เกิดอะไรขึ้นคะ
คือว่า พี่การไฟฟ้าเขาจะมาตัดไฟบ้านลุงอะ
ฮะ ไม่ได้นะคะพี่ พอดีว่าข้างในบ้านเนี่ยมีผู้ป่วยติดเตียงค่ะ แล้วก็ต้องใช้สายออกซิเจนตลอดเวลาเลยอ่ะ อีกอย่างบ้านหลังนี้ก็ไม่มีเครื่องสำรองไฟด้วยอ่ะ ถ้าพี่ตัดไฟแล้ว เขาจะอยู่ยังไงอะคะ
คืออย่างนี้นะครับคุณบ้านหลังนี้ไม่ได้จ่ายค่าไฟมา2 เดือนแล้วนะครับ ยอดรวมๆเนี่ยมันก็ประมาณ 1,500 บาท ทางที่ดีเนี่ยผมว่าคุณรีบไปจ่ายก่อนดีกว่านะครับ คุณก็แค่ทำหน้าที่ของคุณผมทำหน้าที่ของผมมันก็แค่นั้นแหละครับโอเคไหมครับ
แม่น่าจะเป็นเพราะช่วงหลังมานี้อาการของลุงทรุดหนักอะ ทำให้ต้องใช้อุปกรณ์การแพทย์ ต้องใช้ไฟตลอด24 ชั่วโมงอะ ทำยังไงดีอะ
งั้นเดี๋ยวมะเหมี่ยวช่วยไปดูแลลุงก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะไปจ่ายค่าไฟก่อน อย่าเพิ่งตัดนะคะพี่
แป๊บเดียวนะคะพี่รอแป๊บเดียวนะหนูขอร้องอย่าเพิ่งตัดนะ
มะเหมี่ยว เกิดอะไรขึ้น แล้วเมยไปไหน ทำไมหนูไม่ไปโรงเรียนล่ะลูก
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณลุงไม่ต้องคิดมากนะคะ
โทษนะน้อง พี่ต้องทำตามหน้าที่อ่ะ
ลุงคะ ลุงค่อยๆหายใจนะใจเย็นนะคะ ลุง ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยอะ ลุง ลุงใจเย็นนะ ลุง ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ลุง ลุง ใครก็ได้ช่วยด้วย ลุง ลุงคะ คุณลุง ลุง ใครก็ได้ช่วยด้วย ลุง ลุง
มะเหมี่ยวลุงเป็นไงบ้าง
แม่คุณลุง
พี่ พี่ พี่ตื่นขึ้นมาสิพี่ พี่ มะเหมียว เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมคุณลุงเขา
เขายกหม้อแปลงไปแล้วแม่ แม่ก็ไปจ่ายค่าไฟเราไม่ใช่หรอ แต่ทำไมเขาถึงทำแบบเนี้ย
ใครสบายแล้วนะพี่
เฮ้ยพวกมึงรู้ข่าวปะวะตอนเนี้ยมีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าของเราอะไปตัดไฟแล้วก็ยกหม้อแปลงของบ้านที่มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้วตอนเนี้ยผู้ป่วยติดเตียงเขาตายแล้วนะเว้ย
ฮะ ใครกล้าทำอย่างนั้นอ่ะรู้ไหมมันเป็นเจตนาฆ่าคนตายรู้ไหม
ใครวะ
โอ้ยพวกมึงหยุดบ่นกันสักทีเถอะกูแค่ทำตามหน้าที่ปะวะ
มึงเองเหรอไอ้บอย
เออดิกูไม่ได้มีเวลาทั้งวันเอาไปลงกับบ้านหลังเดียวนะเว้ย
เฮ้ยแต่มึงทำแบบเนี้ยมึงมีความผิดนะเว้ย เข้าข่ายความผิดฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจนทำให้เกิดความเสียหายหรือทำให้ผู้อื่นถึงความตาย มึงรู้ไหมว่าโทษคืออะไรบ้างอะ จำคุก1 ปีถึง10 ปีปรับ 20,000 ถึง 200,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ มึงไม่กลัวเลยเหรอวะ
เท่าที่กูจำได้นะเว้ยมึงไม่ได้จบทนายมาเนาะ และเรื่องทั้งหมดเนี่ยที่กูทำเนี่ยกูเชื่อเลยว่ากูไม่ผิดมึงเข้าใจไหมทำไมบ้านนั้นเขาไม่จ่ายค่าไฟกันก่อนนะฮะกูก็แค่ทำตามหน้าที่ของกูป่ะแล้วกูก็ต้องรายงานลูกพี่ด้วยถ้าไม่อยากโดนตัดไฟจ่ายค่าไฟแค่นี้จบ
กล้าพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะแล้วถ้าเป็นพ่อแม่มึงอ่ะมึงจะทำไง
พ่อแม่กูเขาจ่ายค่าไฟเว้ย ไม่รู้กูไม่ผิด
นี่มึงยังมีความเป็นคนอยู่ไหมเนี่ย
มีเว้ยพวกคนทำงานด้วยวะ
โอ้ยหมดคำจะพูด